สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าบุษแชร์เช่นเคยนะคะ กับแชร์ข่าวดีๆค่ะ วันนี้ป้าบุษมีเรื่องของคุณศรรามและคุณติ๊กนะคะ หลังจากมีการ ประกาศว่าหย่ากันแล้วนะคะ ซึ่งทนายเจมส์นะคะ แจงเคสของศรรามหย่าติ๊ก ได้สิทธิ์เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ แต่ฝ่ายแม่นะคะก็คือคุณติ๊กอยากเจอลูกได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันค่ะว่าสามารถเจอได้หรือเปล่านะคะ ยังคงเป็นประเด็นที่คนให้ความสำคัญอยู่ไม่น้อยนะคะ กรณีการหย่าร้างของหนุ่มศรรามกับติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ที่ฝ่ายชายมีการสลัก หลักฐานใบหย่า ซึ่งระบุข้อความนะคะ การตกลงด้านหลังไว้ชัดเจนว่า น้องวีจิ ลูกสาวจะอยู่ในการปกครองของพ่อแต่เพียงผู้เดียว ขณะที่ฝ่ายหญิงก็มีการโพสต์คิดถึงลูก เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะ ยังไม่ได้เจอลูกเลย ซึ่งล่าสุดทนายเจมส์ทนายชื่อดังได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตนเองระบุว่าเคสนี้น่าสนใจในเรื่องบันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนหย่า โดยคู่สัญญาได้กำหนดให้อำนาจปกครองบุตรเป็นของฝ่ายบิดาแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นบิดาจะห้ามมิให้มารดาติดต่อบุตรได้หรือไม่ ตามกฎหมาย ปภพ มาตรา หนึ่งห้าแปดสี่ทับหนึ่ง บิดาหรือมารดาย่อมมีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับบุตรของตนได้ตามควรแก่พฤติการ ไม่ว่าบุคคลใดจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองหรือเป็นผู้ปกครองก็ตาม ซึ่งทนายเจมส์บอกว่าส่วนตัวเห็นว่าเด็กควรได้รับความอบอุ่นจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ยิ่งเป็นเด็กเล็กๆมักจะติดแม่เสมอ แม้ว่าสามีภรรยาจะรักษาความรักเอาไว้ไม่ได้แล้ว แต่ยังคงสามารถเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกได้ ก่อนจะทิ้งท้ายว่าตำแหน่งพ่อแม่ลูกอ่อนลาออกไม่ได้ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ ขอให้พบทางออกที่ดีที่สุดโดยเร็วนะครับ ถ้าใครติดตามข่าวนี้นะคะ หลังจากที่คุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ เธอก็ร้องไห้ว่าคิดถึงลูกยังไม่ได้เจอลูกเลย แต่คุณศรรามบอกว่าอยากให้เธอปรับปรุงตัว ถ้าเธอปรับปรุงตัวแล้วก็อาจจะได้เจอลูกนะคะ แต่ถ้าเธอยังไม่ปรับปรุงตัวหรือทำตัวให้ดีขึ้น ก็อาจจะไม่ได้เจอลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำติชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆและมีสาระฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกด subscribe สีแดงตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าบุษลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ